ดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เจอกันวันที่ 6 เมษา 2565 เวลาก็ประมาณเกือบ 5 โมงแลงแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ไร่พวงเพชรนะจ๊ะเนาะ สิมาพามาเบิ่งมันหวานสายพันธุ์สวีทไทจงเนาะ หลังจากฝนตกนะคะเนาะ ตั้งโดนบ่ได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเกือบ 10 มื้อเนาะ มื้อนี้สิมาดึงยอดจ้ะพี่น้อง สิพามาดึงยอดสายพันธุ์สวีทไทจง เพราะว่าหันบ่ดึงเพิ่นก็สิบ่เป็นหัว มันสิแย่งอาหารอยู่โคนออกมาหมดเนาะ เดี๋ยวสิพามาดึง พาพี่น้องมาเบิ่ง มาดึงแบบใดเนาะ สายพันธุ์สวีทไทจงนี่ก็ประมาณ 4 เดือน ประมาณ 4 เดือนเด้พี่น้อง แต่สิอายุหลายกว่าหมู่ ก็สิเป็นสายพันธุ์ที่ว่าอยากปลูกใช้เวลาหลายจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ แต่มันเถอะสิเป็นว่าราคาเพิ่นก็สิไคแน่นะ สำหรับตลาดบนเด้ อันนี้ ตลาดทั่วไปก็สิบ่เท่าใดเนาะ เขาสิบ่ค่อยเล่นกันเนาะ หันว่าสวีทไทจงจ้ะ เพราะว่ามันผู้ใดมีตลาดออนไลน์จังซี่แม่จ้ะ หรือมีส่งห้างจังซี่ เขาก็สิได้ลูกค้าแบบได้ราคาดีอยู่ สำหรับสวีทไทจงเนาะ สายพันธุ์นี่ก็สิเป็นใบสีม่วงเนาะ ใบเพิ่นงาม งามคัก เนี่ย หันลงจังซี่ไหมพี่น้อง หันลงมาจังซี่ ก็ดึงไปเลย ฮากเพิ่นก็สิออกมานะ อันดึงบ่นั่นมันก็สิขาดออกจังซี่ ตาไปปลูกต่อเนาะ นี่แม่จ้ะ ลูกเขาก็บ่ได้เอาไปปลูก เขาก็ถิ่มไปแล้วเนาะ แต่ว่าหัวก็ดึงไปวาง เนี่ย หัวก็ดึงไปวางก่อนหน้านั้นเอง บ่กี่มื้อเองจ้ะนี่ ลงอีกแล้ว สายพันธุ์นี่เพิ่นลงเร็ว เพิ่นมักน้ำจักหน่อยเด้พี่น้อง อันเนี้ย พันธุ์อันนี้ กรอบ ถืกน้ำแล้วเพิ่นก็กรอบเนาะ ยอดงามงาม สายพันธุ์นี่ยังบ่ได้ว่า บ่คิดว่าสิเอาไปไว้ไสต่อเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องอยากได้ก็โทรมาก็ได้เนาะ 082 526 3574 เนาะ ผู้ใดอยากได้ ยอดมันหวานสายพันธุ์สวีทไทจง ปลูกนี่ก็สิขึ้นเลยเด้นี่เนาะ ออกฮากแล้วเนาะ งามคักพี่น้องเอ้ย สายพันธุ์อันนี้เพิ่นก็ ไร่พงเพชรเพิ่นก็สิปลูกไว้แต่เฉพาะหมู่ใบสีม่วง ใบสีม่วงทั้งนั้นเลย ปลูกใส่กันกับไว้ซากุระ ไว้ซากุระก็สิประมาณ 4 เดือนคือกันจ้ะพี่น้อง สลัดสลัดออกสินะ ตึงๆ เฮาก็วาง มันตึงแล้วก็วาง ปลูกมารอบนึงแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็หัวเพิ่น มันอายุมันโดนไง มันก็สิบ่ค่อยมีปานใดในท้องตลาด ปลูกยากเนาะ สายพันธุ์อันนี้บ่ค่อยมีวางขาย ปลูกไปมีตลาด คือตลาดออนไลน์จังซี่นะ ลูกค้าไผลูกค้ามันเนาะ แล้วแต่ไร่ใดเขาเฮ็ดแบบใดเนาะ แต่ว่าไร่พงเพชรเนี่ยก็สิส่งออนไลน์เป็นหลักเนาะ ตลาดแต่ละไร่เพิ่นก็บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเพิ่นเนาะ โอ้ย คืองามแท้บัดนี้ น้ำฝนตกมาหั้นเด้พี่น้อง ยังขังอยู่เลย ก็ต้องมาเอาขึ้น ให้เพิ่น คันให้เพิ่นเลื่อยไปเนี่ย เพิ่นก็สิไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนบ่เป็นหัวพู้นแหล้ว โคนเพิ่นก็สิบ่ลงหัวเด้ คันว่าปล่อยให้เพิ่นไปเรื่อยๆ นะ เพิ่นก็งามคักเนาะ เห็นไหม ถ้ามีที่ก็สิปลูกอีกอยู่จ้ะพี่น้อง ที่บ่พอ พุ้นน่ะ งามคัก ทางพุ้นก็เป็นไว้ซากุระ สิขุดก็ประมาณเดือนพฤษภาพุ้นละมั้งนี่ เพราะว่ามันหัวก็ 2 เดือนแหมพี่น้อง เห็นไหม นี่แหละ งามคักบาดนี้ เพิ่นสิเป็น เพิ่นสายพันธุ์ที่ว่าเพิ่นมักน้ำ แบบชุ่มน้ำจ้ะ สายพันธุ์สวีทนี่ สวีทไทจงนี่ เพิ่นบ่คือหมู่ สายพันธุ์นั่น มักดินร่วน มักดินร่วนปนทราย ปนเหนียวแหม ดินเหนียว เอิ้นหยังเนาะ เหนียวปน ดินร่วนเหนียวนะ เหนียวจักหน่อยจั่งซี้นะ อุ้มน้ำจักหน่อย เพิ่นมักแนวนี้ บางพันธุ์บางสายพันธุ์ก็มักดินบ่คือกันเด้พี่น้อง บางที่ก็ บางดิน บางหม่อง บางพื้นที่ก็ เพิ่นก็ปลูกบ่ได้ผลปานใดเด้ สำหรับสายพันธุ์ต่างๆ นี่ เฮาต้องลองเบิ่งก่อนเนาะ ว่าดินเฮาเหมาะกับมันสายพันธุ์ใดเนาะ คันผู้ใดอยากปลูกอะนะ เฮาต้องลองก่อนแหละพี่น้อง บ่มีไผบอกได้เท่าเจ้าของที่ดอกเนาะ นี่ก็ลองผิดลองถูกไป สิปลูกแล้วได้หัวเลยหลายเลย อีหยังที่เพิ่นถามกันนั่น หลายๆ คำถามนี่ ได้ยินถามมาเรื่อยๆ นะ ก็ มันก็ตอบบ่ได้เนาะ เพราะมันแล้วแต่ดินของเจ้าของนำเด้ เฮาต้องลองเองกับมือจ้ะพี่น้อง จั่งสิฮู้ว่าดินของสวนเจ้าของ ไร่เจ้าของ นาเจ้าของจั่งซี้นะ เหมาะกับมันอีหยังจั่งซี้นะ ก็ตอบบ่ได้ทุกคนเนาะ เฮาต้องลองเอง บางอันก็งามหลายก็บ่เป็นตาสิลงหัวเด้ ปาด บ่ค่อยมีเวลาได้มาเบิ่งปานใดพี่น้อง เพราะว่าต้องแพ็คกล่อง ต้องรับลูกค้า ต้องคุยกับลูกค้าซี้นะ คุยกับลูกค้าพามาชมมาหยัง เพิ่นก็สิพามาเบิ่ง แต่ว่าก็ให้ กูก็ให้คนงานมาดึงหว่างบ่กี่มื้อนี่เอง ก่อนฝนตกหน่อยหนึ่งนี่ นี่ลงอีกแล้ว เทิงดึงเทิงตัดยอด ปานนั้นเพิ่นก็เลื่อยออก ปาน แล้วมื้ออื่นก็ เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อยอดจัก 5,000 ยอด สิได้มาตัดให้เพิ่นอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งเด้อจ้ะ คันมีเวลา จักสิมาตัดได้ตัดให้เพิ่นบ่บุหรือสิให้เพิ่นมาตัดเอาเองก็บ่ทันฮู้เนาะพี่น้อง คันบ่มีเวลาก็สิให้เพิ่นตัดเอาเอง เขาก็มาบอกวิธีการตัดให้เพิ่นนะให้เพิ่นตัดเอาเพิ่นจะได้เรียนรู้ไปในตัว เนาะ มาตัดให้ก็ ตั้ง4-5,000ยอดก็สิบ่ไหวเนาะ บ่มีเวลาเนาะ คนงานก็หายากคู่มื้อนี่แล้วก็สิสงกรานต์แล้วเพิ่นก็ สิพักอะนะ ก็บ่อยากใส่เพิ่นเนาะ จ้ะมื้อนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว EP หน้าสิพามาเบิ่งทางไอ้ไว้ซากุระ เนาะ เพราะว่ามื้อนี้หันเบิ่งหมดนี่คือสิ โดนเติบ เทิงเฮ็ดงานไปนำรีวิวไปนำก็เฮ็ด บ่นั่นนะบ่สะดวกอะนะ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพี่น้องที่คอยรับชม ฝากติดตามช่องพวง phet เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า